ถ้าคุณกำลังต้องการเว็บเติม Robux ที่รวดเร็วปลอดภัยไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลมาทางนี้เลย FZ Shop มีบริการเติม Robux บริการ gift gamepass map ต่างๆ อาทิเช่น Blue Lock Rivals Blox Fruits Anime Ranger X Anime Vanguard และยังมีบริการรับฟาร์ม map อื่นๆ อีกมากมาย ครบจบเรื่อง Roblox ต้อง FZ Shop แล้วถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผม Yuzubux บริการรับเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และบริการรับกด gamepass ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Ranger X Arise Crossover Blue Lock Rivals และอื่นๆอีกมากมาย ลิงก์เพจอยู่ใต้ description เลยนะครับผม
โอเคผม Sunlala แล้ววันนี้เรามาอยู่ใน map Blox Fruits ซึ่ง Blox Fruits ได้ทำการอัปเดตมินิเข้ามา จะเป็นตัวของเอ่อชื่ออะไรพี่จำไม่ได้ว่ะจะอยู่ในโลกหนึ่งตรงนี้เลยนี่ อยู่เกาะเกาะอีเวนต์ปุ๊บเดี๋ยวบินไปปึ๊ดตรงนี้ โอ้ยเลยเลย ก็จะอยู่ตรงนี้เลย อยู่ที่โลกหนึ่ง ชื่อว่าอ่า Mirai kuriyama เหรอเออพี่ไม่เคยดูเรื่องนี้ว่ะ ถ้าน้องๆดูก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะว่ามันมาจากเรื่องอะไรวะเนี่ย โอเค อย่างแรกเลยที่มันต้องใช้ก็คือ Orb Bud แล้วก็ Curse Bud สองอย่างนี้หาจากไหน อย่างแรกเลยที่มันหาง่ายๆก็คือ Curse Bud ตรงนี้ หาได้จากตีตัวพวกนี้เลย ก็โอกาสออกแล้วมันก็ออกง่ายอยู่นะ Curse Bud เนี่ย ส่วนไอแบบนะ ไอ Orb Bud ตรงเนี้ยมันหาจากไหน หาจากตรงนี้เลย แป๊บนะ หาจากการลง dungeon โลกสองก็คือเราต้องไปโลกสองก่อน แป๊บนะ เดี๋ยวพี่ไปโลกสองโชว์แล้วกัน ตรงนี้ ซึ่งโลกแรกอะมันจะไม่มีให้แลก มันจะมีเฉพาะแค่โลกสองเท่านั้น ตรงนี้เลย เนี่ย Orb Bud หาจากนี้ ใช้ point ในการแลกหรือว่าอาจจะมี drop ใน dungeon ก็ได้ ก็ dungeon จะเกิดทุกๆ ห้า นาที หรือว่าใครจะลง dungeon infinity ก็ได้ นี่ อันนี้เลย ลงตรงนี้ก็จะได้หนึ่ง point ทุกๆ สิบห้า wave ก็สามารถลงกันได้ แล้วก็เอามาแลกถ้าเกิดยังไม่ได้แล้วนะ ก็แลกไปปุ๊บ แล้วก็เราก็กลับไปที่เอ่อโลกหนึ่งเหมือนเดิม ไปไปมามาเนี่ยกู
แล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น ยู จี Phone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ตราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ เอ็ม วี ไอ พี เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น สาม เท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด ยู จี Phone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย
โอเคก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยกับโลกหนึ่งก็เดี๋ยวจะให้ดูก่อนเลยว่าโลกหนึ่งมันไม่มีแลกจริงๆ ตรงนี้ปึ๊บเห็นไหมมันไม่มีแลกมันต้องไปแลกโลกสองเท่านั้น ดูดิไม่มีประมาณนี้แล้วเราก็ไปแลกเลยถ้าเกิดเรามีของครบแล้ว ก็ไปปืด หยุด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 โอเค ก็ต้องเอา ออฟบัตออกมาก่อน เอาเอาออกมา เอาออกมา ทั้งสองอัน ก็ใช้หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สามร้อยห้าสิบล้านเบรีในการแรกนะน้องๆ เตรียมเงินมาด้วย กดปุ๊บ เรียบร้อย พี่ก็ได้มาแล้วดาบ เออโมเดลดาบก็จะเป็นทรงแบบไหนวะเนี่ย ทรงอะไรวะเนี่ยเขาเรียกว่าทรงอะไรวะ ลองเปิดหาคิดดิ ไม่เคลือบดาบด้วย โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวลองดู skill เอ็ม วัน ก่อนเลย ฟันยังไงวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ มีแค่ฟันกับซ้ายกับขวาอย่างเดียวเหรอวะ โอ้ จบเลย มา skill Z อุ้ย จีเหรอ ใช่อ่ะ วู้แรงนะเนี่ย วู้แรงนะเนี่ย เดี๋ยวลองลองอีกที skill Z อีกทีสิ ใจ ว้าว เอาเรื่อง skill X อ่ะ หืม อะไรอ่ะ เชียดูดเหรอ เฮ้ย skill สวยนะเนี่ย ไม่ธรรมดา ขออีกที ขออีกที skill X ดูด โอ้ย skill แรงว่ะ ไอ้เหี้ย skill โคตรแรง skill C อ่ะ C ไอ้เหี้ยแม่ง อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะ อันนี้เหมือนเห็นซิเซตก็มี skill แบบเนี้ย skill V อ่ะ ว้าว โว้มี F ไหม โอเค มีแค่ Z X C V แค่นี้ไม่มี F ทั้งหมดมีสี่ skill Z กันสิโอ้ถ้า Z เนี่ยเจ๋งว่า Z นี่เจ๋งเลยน่ะ แรงมาก skill X อันนี้ก็ดูดไอ้เหี้ยอย่างกับแบ็คคูโฮเลย อือหือปาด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 เฮ้ย ถึงว่าโอเคกับมินิอัปเดตนะเนี่ยโอ้โหเอามาก็ damage แรงนะเนี่ยทำเล่นไป เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่เลยเนี่ย ดาบแบบเนี้ยโอ้บ้าจัด เฮ้ย บ้าปะเนี่ยอ้ายอู้ดูดิก็โคตรแรงอู้เอาเรื่องจัด โอเค โอเค เดี๋ยวผมขอลองไปลงดันหน่อยซิว่า ดาบเนี้ยมันจะลงดันดีหรือเปล่า เออแล้วดันอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค ดันอินอยู่ตรงนู้น ก็วิธีการลงดันอินก็แรกเอ่อเอาสตาร์ดันเจียนก่อนนะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองแรกก่อนสิ ออฟ Evolution หนึ่ง ออฟ Dungeon หนึ่ง เพื่อการแรกปึ๊บ โอเค โอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรับเขาให้ เรียบร้อย มา ขอลองหน่อยสิ ปึ๊บ พี่อยากรู้ว่ามันจะไปได้ขนาดไหนหรือว่ามันจะ damage มันแรงขนาดไหน มันน่าจะ โอ โอ พี น่าดูเลย เพราะว่า skill มันค่อนข้างกว้างอะ่ะ พี่ว่าแม่งแจ่มแน่ๆว่ะ โอเคก็เรียบร้อยเข้ามาในดันแล้ว กด yes แล้วก็ auto skip เลย ขอเปิดฮาคิก่อนดิ เปิดไอ้นี้ด้วยกันไว้ โอเค ฮาคิ ฮาคิเกาะ ขอลอง skill Z นี่ มัน <laughs> สงสัยมันมันมันจะ เอ เอฟ เค ไม่ได้ว่ะมันมันต้องสู้โอ้แต่มันทำให้มันแรงอ่ะ มันแรงมากอ่ะ stat พี่ก็ยังไม่ตันนะพี่ว่า stat พี่ประมาณสี่ สี่ล้านเจ็ด อ่ะลอง โอ้แต่ damage อันนี้มันแรงจริงดูดิ เฮ้ยมันแรงมากเลยนะ โหนี่ก็รัวๆเลยดิ ขอลองเลยสิ ปื๊ด เนี่ยโคตรโหดโคตรอันตราย ดูด อย่างกับ black hole ว้าวเรื่องจัด โอ้ โอเค ประมาณนี้แหละ wave ห้าสิบพอจริงๆมันไปได้อีกนะคือมัน damage มันแรงมาก skill Z เนี่ยดูดิ damage มันแรงมากอะ skill V ก็แรง ดิ โอ้โหโคตรแรง X ก็ดูด stun มอนได้ไง skill มันโกงมากเลยเนี่ยโอ้โหเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่จัดเลยอะดูดิ cooldown อีกแล้ว ปึ๊บ แล้วก็แตกเรียบร้อย ลง dungeon Infinity ก็พี่บอกเลยว่า โอ้โหดาบแม่งแรงมากก็ประมาณนี้แหละสำหรับการรีวิวดาบเอ่อดาบอะไรวะ Mirai kuriyama เอ้ยไม่ใช่คุไร คุริยามะโอ้โหแม่ง อ่านยากจัด เออไม่เคยดู ไม่ไม่ได้เบียวด้วยไม่ได้ดูโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อ